สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับเจตาพารวยคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube เนาะ มื้อนี้เจตาจะมาวางแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะ จะเป็นของเซียนซุมบวกเลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ วันที่ สิบแปด เมษาแล้วเนาะ เป็นมื้อใหม่ค่ะ สองทุ่มครึ่งไปลุ้นลาวกันเนาะค่ะ ไปเบิ่งแนวทางของพวกเพิ่นกันค่ะ จ้า นี่ก็จะเป็นแนวทางของเซียนซุมเนาะค่ะ ลาวพัฒนาค่ะ แนวทางของลาวพัฒนาของเซียนซุมเนาะค่ะ ที่ผ่านมากะวันที่ สิบเอ็ด เมษาเนาะ ลาวบ่ออกสองงวดเนาะค่ะ มาออกมือนี้เนาะ วันที่ สิบแปด เมษา หลายมืออยู่เนาะค่ะบ่ออก เซียนซุมค่ะ วันที่เก้า วันที่เจ็ดเนาะค่ะ ตัวใหม่มาเบิงเป็นมือใหม่แล้วค่ะ วันที่ สิบแปด เมษาเนาะ ไปใหม่ไปต่อเนาะค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านไปใหม่ไปต่อ สิบแปด เมษายนเนาะค่ะ ไปต่อกับเซียนซุ่มค่ะ ลาวพัฒนามือแรงเนาะ สองทุ่มครึ่งค่ะ สองทุ่มครึ่ง ลาวพัฒนาวิ่งรูดของเซียนซุ่มค่ะ เจ็ดกับเก้า สองตัว สี่หางเนาะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม สองเก้า สามเก้าค่ะ เบิ้ลก็จะมีเจ็ดเจ็ดกับเก้าเก้าค่ะ สามตัวสามหาง เก้าเจ็ดสอง เจ็ดสามเก้า เจ็ดสองเก้าค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะใครจะไปต่อกับเซียนซุ่มมือแรงสองทุ่มครึ่งลาวพัฒนา สองตัวเน้นที่เจ็ดสองสามเก้าค่ะ สามหาง เก้าเจ็ดสอง เจ็ดสามเก้าค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะเพิ่นเนาะ สามตัว กราบขอบบุญขอบคุณเซียนซุ่มเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอไว้ ไปต่อกับเซียนซุ่มลาวพัฒนากันมื้อแลงเนาะค่ะ ไปต่อ เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ถ้าเลขหลุดเลขบ่เข้าก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นเลขของเลขมีที่มาค่ะลาวพัฒนาวันที่สิบเอ็ดก็หลุดไปเนาะค่ะ หลุด เลขลาวเบิ่น ออกนี่ ศูนย์หนึ่งหนึ่งเนาะวันที่สิบเอ็ด หลุดกันไปหลายเนาะค่ะพี่น้อง ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ว่าเลขมัน เลขเบิ้ลนี่หลุด หลุดหลายอยู่ค่ะกราบขอโทษขออภัยเนาะ ไปไหมค่ะไปไหมไปต่อไปไหมเนาะ เอางวดใหม่ล่ะ งวดที่ผ่านมาหลุดเท่ากับไปเอางวดใหม่เนาะค่ะ บ่เป็นหยังให้กำลังแรงใจกันคือเก่าตามต่อค่ะ ไปต่อตามต่อเหมือนเดิม เลขมีที่มาค่ะเลขมีที่มา มื้อนี้วันที่สิบแปดเมษายนค่ะไปใหม่ไปต่อวันใหม่เนาะ เอาใหม่เนาะค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นก็จะมี หนึ่งสามค่ะ สองตัวสี่หางหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสามเจ็ดสามเก้า เบิ้ลก็จะมี เบิ้ลสามสามเบิ้ลสามสามคู่อัน อันเดียวเด้อค่ะคู่เดียวนี่ เลขมีที่มา มีสามสามค่ะ เท่านี้ หน่อยๆเอาเจาะเน้นๆเจาะๆเนาะค่ะ เอาสามตัว หนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามเก้าหนึ่งสามสามค่ะสิบแปดเมษาค่ะสองทุ่มครึ่งมือนี้ ไปต่อกับเลขมีที่มาเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะ เอาเน้นจอเพิ่นสามเจ็ดกับสามเก้าเด้อค่ะ สามหางหนึ่งสามเจ็ดหนึ่งสามเก้าเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อ กับเลขมีที่มาเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เป็นแค่แนวทางเนาะ พิจารณากันเอาเนาะค่ะ เอาต่อไปค่ะต่อไป ต่อไปจะเป็น เลขล็อกกิ๊กค่ะ เลขล็อกกิ๊ก ที่เก้าค่ะ วันที่เจ็ดเพิ่นก็เข้าไปตรงๆเลยค่ะล่างแปดหนึ่งเนาะ นี่ประวัติของเลขล็อกกิ๊กค่ะ ตัวใหม่เพิ่นมาแล้วค่ะไปใหม่ไปต่อเนาะของเลขล็อกกิ๊กลาวพัฒนาวันที่สิบแปดเมษายนเนาะค่ะ ลาวพัฒนาเลขล็อกกิ๊กวิ่งรูดไทยมา สองกับสามค่ะ สองกับสาม สองตัวสี่หางสองสี่สามสี่สองหกสามหก เบิ้ลก็จะสองสองสามสามค่ะ สามตัวสามหาง สามสองสี่สามสองหกสามสามสองค่ะ เน้นเจาะเพิ่นให้มาสองหางค่ะสองสี่สองหก แล้วก็ตัววิ่งตัววิ่งรูดเพิ่นเน้นที่สองเนาะค่ะที่วงกลมไว้ เน้นตัวเดียวตัวเน้นตัวเจาะตัวเดียวเนาะค่ะ สามตัวก็เน้นที่สองหางสามสองสี่สามสองหกค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับ เลขล็อกกิ๊กเนาะค่ะ แคปหน้าจอเนาะ ไปต่อกับเลขล็อกกิ๊ก กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกกิ๊กเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ขาดบ่ได้เนาะค่ะขอบ ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เอามาวางทางช่องน้อยๆเนาะ มีแนวทางถ้าบ่มีแนวทางก็ บ่มีช่องเนาะพี่น้อง ถ้าบ่มีช่องก็บ่มีแนวทางเนาะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าคือว่าล่ะ คือพี่น้องป้องปายเขามารับชมมาเบิ่งนี่ล่ะเนาะค่ะชอบก็จัดเนาะอันของเฮามัก บางเทื่อก็เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่ให้กำลังแรงใจกันเนาะก็ดีใจคือเก่าค่ะ อ่าเขามาเบิ่งผู้เพิ่น อันมาให้กำลังแรงใจ บางเพิ่นก็มาติดตามเนาะค่ะเพิ่นก็มาคอมเมนต์เนาะ กำลังแรงใจดีค่ะ เอาไปต่อค่ะกราบขอบพระคุณหลายๆ ทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะ แรงใจทุกท่านที่ให้มา มาเบิ่ง มาติมาชมกันเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าชอบเฮาก็จัดขัดเฮาก็ผ่านก็เบิ่งไป บางคนเพิ่นก็เบิ่งไปเนาะ คนเพิ่นก็ชอบบางคนเพิ่นก็ จัดเนาะค่ะ เอาที่เราชอบเนาะค่ะ เรื่องธรรมชาติเนาะ เอาเซียนหนุ่มค่ะเซียนหนุ่ม มันจะเป็นของเซียนหนุ่มค่ะ เซียนหนุ่มที่ผ่านมาเนาะ วันที่เก้าเนาะค่ะ นี่จะเป็นวันที่เจ็ดเนาะ เลขบ่เข้าเลขหลุดก็กราบขอโทษขออภัยแทนเซียนหนุ่มเนาะค่ะ ไปไม่ไปต่อค่ะมือใหม่แล้ว มือใหม่แล้วค่ะวันที่สิบแปดเมษายน วันใหม่เราก็ไปต่อเนาะค่ะเอาใหม่เนาะ เซียนหนุ่มลาวพัฒนาวิ่งรูดให้มาสี่กับหกค่ะ สี่กับหก สองตัวสี่หาง สี่ศูนย์หกศูนย์สี่สองหกสองเบิ้ลก็จะมีสี่สี่กับหกหกค่ะสามตัวสามหางสี่หกศูนย์สี่หกสองสี่สี่หกค่ะ เน้นเจาะเพิ่นมีแค่หกศูนย์กับหกสองค่ะ สายวิ่งสายลูดจะลืมค่ะทั้งเบิ้ลเนาะ เลขลาวออกดี ออกดีค่ะตัวเบิ้ลก็จะเฮาก็จะบ่มองข้ามเนาะค่ะ มองข้ามไม่ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะ สามตัวสองหางสี่หกศูนย์สี่สี่สอง อ้าว แคปหน้าจอค่ะไปต่อกับเซียนหนุ่มเนาะ แคปหน้าจอไว้ คลิปนี้ก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ที่เขามาให้กำลังแรงใจ ถ้าชอบก็จัดเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ที่เขามารับชมรับฟัง ขอให้พี่น้องโชคดีค่ะมื้อแลงสองทุ่มครึ่ง ขอให้โชคดีเนาะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันเนาะค่ะเดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัยเนาะความปลอดภัย ดีค่ะปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ เดินทางไปไหนก็ให้มีโชคกลับมาก็ขอให้มีชัยเนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ